สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาดำนาซอยแม่อยู่บ้านเนาะจ้า บัดนี้ก็มาหลกกล้าจ้ะมื้อนี้ พอดีเลยหลกกล้าหลกไปหลกมาก็เลยมาพ้อตั๊กแตนตำข้าวหรือว่าบ้านเราภาษาอีสานก็เอิ้นว่าแมงม่าเนาะจ้ะ เพิ่นกำลังกิน เอ่อ ตั๊กแตนเรืออยู่ นี่ กำลังกินอยู่ นี่จ้ะ สมัยแต่ก่อนนี่หลายแรงเด้อจ้ะพี่น้อง เวลาหลกไปสมัยแต่ยังน้อยน้อยนี่หลกไปหลกมาหลกกล้านี่ ถ้ากล้ามันต้อมต้อมต้อมเข้ามาใกล้สิเบิดตาแล้ว ตั๊กแตนมันก็สิมารวมกันจั่งซี้จ้ะ มันก็สิมาโฮมกันอยู่ในแจนานะ แต่ทุกมื้อนี้มีน้อยกว่าเก่าเด้อจ้ะ เพราะว่าบ้านเราเพิ่นเริ่มใช้สารเคมีหลายขึ้นเนาะ เริ่มเปลี่ยนวิถีจากนาดำมาเป็นนาหว่านจ้ะ บัดนี้นาหว่านเพิ่นก็ต้อง อั่น คุมหญ้าไว้ด้วยการฉีดยาฆ่าหญ้าอยู่เรื่อยเรื่อยเนาะจ้ะ เราก็เลยได้เห็นตั๊กแตนน้อยลง บ่ว่าสิเป็นปูปลานาน้ำเนาะจ้ะเนาะ ก็สิน้อยลงกว่าเก่าหลายเติบจ้ะพี่น้อง แต่ก็ยังมีให้เห็นอยู่จ้ะ ดีใจจ้ะ นี่จ้ะ อีกตัวหนึ่งก็ตั๊กแตนเรือจ้ะ ตั๊กแตนยาวยาวจั่งซี้เห็นบ่ เพิ่นเอิ้นตั๊กแตนเรือก็ยังมีให้เราเห็นอยู่ยังโชคดี